อันนี้เป็นวิวระหว่างทางนะคะที่เรากำลังจะเข้าไปที่คาซัคสถานค่ะ โอ้เราวิ่งมาจากถนนเส้นนู้นลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ คือถนนที่นี่เขาเลียบแบบเลียบริมผามาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงที่โคเซ Lake แล้วค่ะ ก็คือที่นี่นะคะ คนเยอะมาก รถจอดเยอะมากค่ะ แล้วก็ ฝนตกด้วยค่ะ ตั้งแต่ที่เราข้ามมาจากคาซัคก็คือ เราก็เคยเจอฝนตกตลอดเลย นี่นะคะ ข้างหน้าเรานะคะ ก็คือโคเซ Lake ค่ะ เรานะคะก็ลงไปตามทางค่ะ ที่เนี่ยเที่ยวไม่ยากค่ะ แค่จอดรถแล้วก็เดินไปตามทางข้างหน้าก็จะถึงแล้วค่ะ เราสามารถ ปั่นเรือเป็ดได้นะคะ มีเรือค่ะ แต่ว่าฝนตกก็ต้องดูสภาพอากาศด้วยค่ะ ข้างหน้าเรานะคะก็จะเห็นวิวต้นสนค่ะ แล้วก็วิวทะเลสาบนะคะ แล้วก็จะเป็นภูเขาสลับซับซ้อนค่ะ วันนี้คือแบบแสงมันไม่มีอ่ะ มันก็เลยจะเป็นท้องฟ้ามัวๆนิดนึงนะคะ อารมณ์แบบ เศร้าเหงาใจ เราเดินถึงจุดที่จะเห็น โคเซ Lake แล้วนะคะ ว้าว สามารถเดินไปข้างล่างได้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลงไปดูข้างล่างกันค่ะ ทางลงข้างล่างนะคะ ก็จะมีทางดินค่ะ แล้วก็ทางบันไดนะคะ ก็แล้วแต่ความชอบค่ะว่าจะ เดินทางไหนนะคะ แต่ว่าก็คือมันเป็นการเดินที่เห็นแบบรอบๆทะเลสาบนี่ค่ะ ตอนนี้นะคะ ฝนกระหน่ำลงมาแรงมากเลย เราก็เลยมาหลบฝนกันก่อนค่ะ ตอนนี้นะคะฝนตกค่ะ แล้วเราลมมันแรงมากเลย แล้วก็ตกอย่างกระหน่ำเลย เราก็จะไม่ได้เดินไปข้างในแล้วนะคะ จะพอแค่นี้นะคะ แล้วเราก็จะ ออกจากที่นี่แล้วค่ะ เพราะอากาศที่นี่มันหนาวมากๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินออกแล้วค่ะ เพราะว่า ฝนมันกระหน่ำ summer sale มาก แล้วเราสู้ไม่ไหวแล้วค่ะ รอมาแบบเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วอะแล้วฝนนั้นก็ไม่มีทีท่าว่าจะตกเลยค่ะ คนก็ทยอยออกไปเยอะแล้ว เราก็เลยคิดว่าออกบ้างดีกว่า <laughs> Good morning นะคะ อันนี้เป็นอาหารเช้าของเราที่อยู่ที่โคเซ Lake ค่ะ เป็นโจ๊กนะคะ มีคุกกี้ มีแยมค่ะ แล้วก็มีไข่เจียวนะคะ มีแบบอาหารธัญพืชทั้งหลายค่ะ แม็กกี้พกมาเองจากบ้านค่ะ <laughs> มีแบบเค้กนะคะ มีขนมปัง ขนมปังอันนี้อร่อยนะ เขาทำเอง แล้วก็กับวิวยามเช้าค่ะตึ๊ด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 เป็นไง วิวหลักล้าน นี่เป็นบรรยากาศยามเช้านะคะ หน้าโรงแรมของเราค่ะ ว้าว ภูเขาท้องฟ้าสีฟ้า อากาศดีนะคะ ยามเช้า เมื่อเช้าประมาณ 13 องศาค่ะ อันนี้ที่เราพักนะคะก็คืออิกิค่ะ นี่เลย โอเคนะ ดีคุณป้าก็ดูแลดีค่ะ ห้องน้ำดี ห้องดีสะอาดค่ะ เราจะออกเดินทางกันต่อแล้วนะคะ ทางเข้าไป Candy Lake นะคะ ก็ รถคือ4x4ก็มาได้ค่ะ คือหินที่เนี่ยมันจะไม่ใหญ่เท่าที่อาตินอาราชานค่ะ ก็ขับได้ค่ะนี่อันนี้เกียร์ออโต้นะคะ มาได้ค่ะ มีฝีมือก็มาได้ อันนี้คือรถเราไปได้นะคะ ว้าว อุ้ยอุ้ย ว้าว แนะนำค่ะซูบารุค่ะ
ถ้าจะเช่ารถค่ะ
ซูบารุค่ะ เฮ้ยมันดีอ่ะ ผ่านทางนี้ได้นะ work ค่ะ work แข็งแรงมีฝูงมาด้วย ขับรถข้ามลำธารค่ะ
ถ้าเราขับ เข้ารถแล้วอ่ะ
ค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะเราถึงลานจอดรถของ Candy Lake แล้วนะคะ เข้าไปข้างในอ่ะเรามี2ทางให้เลือกก็คือ ม้านะคะ นั่งม้าคนละ 7,000 แทงเก้ค่ะประมาณ 420 บาท หรือว่าจะเลือกนั่งรถบัสนะคะ ก็คนละ 1,000 แทงเก้ค่ะ ก็ 60 บาท อย่างเราก็คือ นั่งรถบัสแน่นอนค่ะ
เพราะว่า
เราไม่มีตังค์ค่ะ <laughs> ตอนนี้นะคะเรากำลังนั่งบัสค่ะ บัสที่เขาบอกก็คือรถรัสเซียนั่นเองนะคะ แต่ว่ารถอันนี้มันดีนะ มันเป็นแบบเหมือนทำมาใหม่นะคะ ให้ดูนะคะ มันเป็นแบบหลายที่นั่งค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 ค่ะ 12 ที่นั่งค่ะ ก็ 1,000 แทงเก้นะคะ คุ้มค่าค่ะ ไปค่ะ เรานะคะลงรถรัสเซียคันนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็เดินเข้ามาข้างในนะคะ ระหว่างทางเข้ามาเนี่ยมีห้องน้ำนะคะ แล้วก็มีน้ำมีเด็กขายน้ำอยู่ค่ะ แล้วก็ เดินลงไปข้างล่างค่ะ อากาศเย็นสบายค่ะ ไม่หนาว อันนี้นะคะเป็นทางเดินที่เราเดินเข้ามาไปที่ Candy Lake ค่ะ ทางแบบเดินง่ายค่ะ เหมือนเขาเกลี่ยทางเอาไว้ให้แล้ว เราก็เดินไปตามทางนี้เลยค่ะ อากาศเย็นสบายนะ มีทางนี้กับทางม้านะคะ ทางคนเดินกับทางม้าเดินนะคนละทางกัน แต่ว่าโดยรวมคือคิดว่าเดินง่ายค่ะ เดินได้สบายๆ เราเดินมาถึงข้างล่าง Candy Lake แล้วนะคะ เดินมาประมาณ 10 นาทีได้ค่ะ โดยประมาณนะคะ โอเคเลย ก็คือก็จะเป็นทะเลสาบ มีต้นไม้นี้นะคะ แล้วก็ค้อมล้อมด้วยภูเขาที่มีต้นสนค่ะ ว้าวอุ้ยแสงแดดออกแล้วก็แบบวิบวับวิบวับอยู่ในน้ำค่ะ เราถึงแล้วนะคะ ทะเลสาบค่ะ Candy Lake มาง่าย เดินตึ๊ดๆๆมาก็ได้ค่ะ ข้างตรงกลางก็จะเป็นต้นไม้น่าจะเหมือนตายแล้วนะคะ ทุกคนดูค่ะตึ๊ดๆๆๆก็เป็นแบบธรรมชาตินะคะ ดีค่ะ อันนี้นะคะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เราเดินลงมาข้างล่างค่ะ ก็จะไม่มีที่กั้นนะคะ ก็จะเป็นจุดที่อยู่ริมน้ำตรงนี้เลย ก็จะแบบเห็นน้ำอย่างนี้ค่ะ เมื่อกี้จุดที่เรายืนก็คือข้างบนค่ะอันนี้เราเดินมาข้างล่างค่ะ อยู่เลียบริมน้ำเลยค่ะเวลาเดินก็ต้องระมัดระวังนะคะ ตอนนี้นะคะเป็นเวลาประมาณ 10:48 ค่ะ อากาศเริ่มเย็นแล้วเพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้วค่ะ อันนี้นะคะ ก็มาได้นะ มันก็สวยดีค่ะ เป็นธรรมชาติ แบบอากาศข้างในคือเฟรชสดชื่นมาก เราก็เดินออกมาจากทะเลสาบนะคะ เดินขึ้นมาประมาณ10 นาทีค่ะ แล้วก็มารอรถตรงนี้นะคะ ตรงจุดที่รอรถนะคะ ก็จะมีทะเลสาบน้อยๆอยู่ข้างหน้านะคะ ก็คล้ายๆกันค่ะ แต่ว่านี้เป็นวิวขนาดเล็ก วิวระหว่างทางค่ะ เราออกจาก Candy Lake แล้วเรากำลังจะไป Black Canyon ค่ะ เรามาถึงที่ Black Canyon แล้วนะคะ เขาบอกว่ามีอยู่ 4 จุดค่ะ ก็คือหน้าผาข้างหน้าเราเนี่ยแหละก็คือ Black Canyon ค่ะ แล้วก็ทอดยาวไปถึงตรงนู้นเลยค่ะ ด้านหน้าเรานะคะก็คือ Black Canyon ค่ะ โอ้สวยนะ ลมที่นี่แรงมากเลย Black Canyon นะคะ at คาซัคสถานค่ะ หินที่คาซัคนี่นะคะ ข้างหน้าเราอาจจะเป็น Black Canyon ก็คือจะมีสีดำค่ะ ต่างจากที่คีกีที่เราไปดูก็คือจะเป็นสีแบบน้ำตาลแดงนะคะ และอันนี้คือจะหินดูแข็งแรงกว่า <laughs> ที่คีกีจะแบบหินทรายค่ะ อันนี้เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เขาบอกว่ามันมี อันนี้คือจุดที่ 3 แล้วค่ะ ก็จะเห็นแบบเป็นจุดๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าผาหินค่ะ ข้างล่างก็จะมีน้ำด้วยนะคะ เขาบอกว่าห้ามปีนแล้วก็ห้ามว่ายน้ำนะ เป็นยังไงบ้างคะ ขอถามความรู้สึก <laughs> มาทำอะไรที่ Black Canyon เต้นมาเต้น เอา ปิดเลย พอเราเต้นเขาปิดเพลงเลยโห อันนี้คือจุดที่ 4 ของ Black Canyon นะคะ ว้าว สวยจัง นี่เลยค่ะ และน้ำเขาอ่ะก็คือก็จะไหลไปตามทางเรื่อยๆ ตรงที่เรามาเมื่อกี้นะคะ โอ้โห อันนี้เป็นแบบว่าตะแกรงค่ะ เดินด้วยความระมัดระวังนะคะ เวลาเดิน ก็คือเขาก็จะโค้งไปตามหินที่เราดูข้างหน้าค่ะ นี่นะคะ โค้งแม่น้ำค่ะ ลงมา ดีเนาะมันดีอะน้ำใสมากน้ำใสมาก ตรงนี้นะคะเป็นหน้าทางเข้าชารินแคนยอนค่ะ อีก 10 กิโลเมตรนะคะ เราก็จะถึงแคนยอนที่อยู่ข้างในแล้วค่ะ วิวที่นี่คือแบบว่ามันดีมาก เราถึงชารินแคนยอนแล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะเดี๋ยวเราจะลงไปข้างล่างเพื่อไปถ่ายรูปที่แคนยอนกันนะคะ นี่เลยค่ะ เราเดินมาเรื่อยๆนะคะ เราก็จะเห็นวิวแคนยอนข้างหน้าค่ะ ที่นี่ก็คือชารินแคนยอนนะคะ เราจะซูมเข้าไปให้ดู โอ้โห ก็จะเห็นเป็นแบบหินกัดเซาะค่ะ เดี๋ยวเดินไปเรื่อยๆก็จะใกล้ขึ้นค่ะ เรานะคะก็สามารถเดินไปตามทางได้เลยค่ะ เดินไปตามแบบที่คนเขาเดินกันนั่นแหละค่ะ ข้างหน้าเรานะคะก็คือแคนยอนค่ะ มันแบบว่า ใหญ่อยู่นะคะ เดินได้เลย วิวข้างหน้าเราค่ะ ข้างหน้าเรานะคะก็คือป้ายชารินค่ะ เพื่อบอกให้รู้ว่าถึงแล้วนะคะ จริงๆก็ถึงนานแล้วแหละ ก็เดินมาสุดทางก็คือก็จะมีป้ายชารินแคนยอนอยู่ข้างหน้านี้นะคะ ก็เดินมาแบบ ราวๆ1 ชั่วโมงได้ค่ะ เดินไปถ่ายรูปไปนะคะ นี่เลยไปถึงสุดนู่นเลยค่ะ เดินมาถึงสุดชารินแคนยอนแล้วนะคะ ก็คือ แบบที่เห็นนะคะ แล้วเราก็กำลังจะเดินกลับแล้วค่ะ บ๊ายบาย ตอนนี้นะคะเรากำลังจะเดินทางไปที่ค่ะ ใช้ระยะเวลาประมาณ
ตอนนี้นะคะเราเริ่มเข้ามาในตัวเมืองของอัลมาตี้แล้วค่ะ รถเยอะมาก เยอะรถเยอะจริงๆเลย แล้วก็ตอนนี้นะคะเป็นเวลา6 โมงค่ะ พระอาทิตย์ยังไม่ตกนะคะ
เรานะคะมาถึงอามาตี้แล้วเอากระเป๋าวางเรียบร้อยแล้วก็เรียกเยนเด็กนะคะ สามารถเรียกเยนเด็กได้สะดวกสบายดีค่ะ เมื่อกี้นะคะเราไปกินข้าวที่ร้านอาหารไทยค่ะแบงคอก รสชาติ ดีบางอย่างค่ะ ราคาก็แพงสมชื่อค่ะ <laughs> สมกับเป็นร้านกรุงเทพ แล้วก็กำลังจะนั่งเยนเด็กกลับนะคะ สะดวกสบายดีค่ะ เมืองที่นี่แบบดีค่ะ สะอาดสะอ้าน ถนนกว้าง ดีมาก Good morning ยามเช้าค่ะ เช้านี้นะคะเราอยู่ที่อามาตี้ค่ะ เวลานี้นะคะเป็นเวลา 7:50 ค่ะ แล้วเป็นวันเสาร์ถนนคือแบบโล่งมาก ต่างจากเมื่อวานที่เรามาตอนเย็นวันศุกร์ก็คือรถติดแบบรถติดอย่างหนักเหมือนในกรุงเทพเลยค่ะ แล้วก็ตอนนี้นะคะเรากำลังจะไปกินอาหารเช้ากันค่ะ ร้านที่นี่นะคะ ส่วนใหญ่ก็คือเปิดประมาณ 8 โมงประมาณนี้เลยค่ะ หรือไม่ก็อีกทีก็คือ 11 โมงบ่ายเลยค่ะ เมืองนี้มีสวนสาธารณะหลายที่นะคะ อันนี้คือที่ใกล้กับโรงแรมของเราค่ะ อากาศเช้านี้ก็คือเย็นสบายค่ะ นี่เป็นคลองที่เราเดินผ่านนะคะ คลองขนาดย่อม น้ำใสมาก และแบบน้ำไหลค่ะ ไม่ใช่แบบน้ำนิ่งนะ ดูดีอ่ะ แล้วถนนที่นี่ก็คือ สะอาดนะ แบบใช้ได้เลยมีถังขยะ มีจุดให้พักนั่งด้วยค่ะ ต้นไม้ก็ใหญ่มาก อากาศก็เย็นสบาย เงียบสงบยามเช้า อันนี้เป็นอาหารเช้าของเรามื้อแรกที่อามาตี้นะคะ เป็นไข่เจียวแซลมอนค่ะดี อันนี้จะเป็นแบบไข่ดาว มีชีส มีแซลมอน มี spinach ค่ะ อะไรนะ ผักโขมค่ะ
เป็นออมเล็ตที่แบบดี
แล้วก็ คาโบนาร่าค่ะ มันดีมากเลย ร้านแบบบรรยากาศดี อยากจะให้ทุกคนได้ดูนะคะ ร้านแบบมีพื้นที่ด้านนอกนะคะ อากาศดี ความเงียบสงบ แล้วก็สามารถพาน้องหมามาได้นะคะ แต่เราไม่มีน้องหมามานะคะ น่ารักไหม ราคาโอเคนะคะ ราคาก็น่ารัก มีทั้งโซนแอร์แล้วก็โซน outdoor ค่ะ เลือกได้ตามสบาย